5 วิธีเสริมออร่าและปัดเป่าพลังงานด้านลบ เมื่อออร่าของคุณแข็งแกร่ง คุณจะต้านทานต่อพลังงานด้านลบได้มากขึ้น จะแบ่งปันวิธีง่ายๆที่คุณสามารถเสริมสร้างออร่าและปรับปรุงสุขภาพโดยรวมและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ บางครั้งเราใช้ชีวิตโดยไม่รู้ว่าเรากำลังทำร้ายตัวเองในรูปแบบต่างๆ เนื่องจากเราอยู่ในยุควัตถุนิยมและกลไกดังกล่าว เราจึงไม่ใส่ใจกับหลายสิ่งหลายอย่างเช่นออร่าของเรา มีหลายสิ่งที่ในระดับทางกายภาพสามารถทำลายและทำให้ออร่าของเราอ่อนแอลง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพลังงานทั้งหมดที่เราเรียกว่าเป็นของเราเองได้ สังเกตไหมว่าส่วนใหญ่แล้วเรารู้สึกเซื่องซึมไม่มีแรงกระตุ้น ไม่มีแรงทำสิ่งต่างๆ และมีอาการต่างๆ เช่นอดนอน ซึ่งเป็นผลมาจากความเครียดจากการทำงานมากเกินไป แม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจหมายความว่าเราแค่เหนื่อย แต่เรามักละเลยภาพรวม ซึ่งก็คือออร่าของเรา ความเสียหายที่เกิดขึ้นทุกวัน และทำร้ายมันเองโดยที่เราไม่รู้ตัว จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรามีออร่าที่อ่อนแอ อันดับแรกเรามาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อความแข็งแกร่งของออร่าของเราลดลง ซึ่งรบกวนสถานที่ที่เราดึงพลังงานทั้งหมดของเราออกมา เมื่อออร่าของเราอ่อนแอลง เราจะอ่อนเพลียมากกว่าปกติ เราอาจรู้สึกขาดแรงจูงใจที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆให้เสร็จ ซึ่งมักส่งผลให้เกิดความยากลำบากมากมาย ทั้งในการทำงานและชีวิตส่วนตัว ผลลัพธ์สุดท้ายคือเราไม่สามารถทำงานให้เสร็จได้แม้แต่งานพื้นฐานที่สุด เช่นการตื่นนอนตรงเวลาเพื่อรักษาสุขภาพที่ดี ซึ่งทำให้หมดโอกาสที่จะมีความสุขในชีวิต มีอะไรบ้างที่ทำให้ออร่าของเราอ่อนลง อาจเป็นเพราะปัจจัยหลายประการตั้งแต่ทางร่างกายเป็นจนถึงจิตใจ การเสพติดทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือโซเชียลมีเดียอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ออร่าของเราอ่อนแอลงได้ 1. เรามักมองข้ามผลกระทบของการติดโซเชียลมีเดียที่มีต่อเรา เพราะมันเกิดขึ้นทุกวัน 2. วงจรการนอนหลับที่ผิดปกติ เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณของเราต้องการการพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตและทำหน้าที่ของเราต่อไปได้ ถ้าเราขาดสิ่งนี้ก็จะส่งผลต่อออร่าของเราด้วย ในขณะเดียวกันเมื่อเราใช้เวลาส่วนใหญ่ในบ้าน เนื่องจากงานหรือภาระหน้าที่อื่นๆ เราไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอ ซึ่งส่งผลเสียต่อออร่าของเรา เราต้องเปิดรับความงามของธรรมชาติ 3. หากเรารับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องและไม่ดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดี ส่วนหนึ่งของปัญหาคือความจริงที่ว่าพวกเราหลายคนออกกำลังกายไม่เพียงพอ ร่างกายของเราจำเป็นต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ และได้สิ่งที่สูญเสียไปในการแข่งขันที่เรามี เมื่อเราปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบเราและทำให้ทรัพยากรของเราหมดไป ออร่าของเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย หากมีใครบางคนในชีวิตของคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกหมดแรงและไม่มีแรงจูงใจหลังจากพูดคุยกับพวกเขา ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ คนคนนี้มีผลกระทบต่อความแข็งแกร่งภายในและออร่าของคุณ การพูดคุยกับผู้คนและช่วยเหลือพวกเขาในยามที่พวกเขาต้องการนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณไม่ควรทำเช่นนั้นโดยทำให้เสียสวัสดิภาพของคุณเอง 4. ความเครียดเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่พวกเราส่วนใหญ่ตระหนักถึง และยังเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราหลายคนมีออร่าที่อ่อนแอ เราต้องหยุดทำงานหนักมากเกินไป และถึงเวลาแล้วที่คุณต้องคิดทบทวนให้ดี ก่อนที่จะเอาตัวเองไปเป็นทาสของมัน เมื่อเราฟังสาเหตุที่ทำให้ออร่าของเราอ่อนแอ เรามาดูวิธีว่าเราจะเสริมสร้างออร่าของเราได้อย่างไร ตอนนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่ช่วยให้เรารักษาออร่าของเราให้แข็งแรงและช่วยให้เราผ่านชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น 1. สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือการถอดรองเท้าของคุณ และออกไปเดินเล่นในที่โล่งและทำกิจกรรมทางกายให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมายถึงการเดินเท้าเปล่าบนพื้นดินหรือบนพื้นหญ้า เพื่อช่วยดูดซับพลังงานด้านลบและประจุไฟฟ้าออกจากร่างกายของเรา 2. อาหารที่ดีต่อสุขภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการ เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ นอกจากทำให้เราแน่ใจว่าได้รับโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และแร่ธาตุในปริมาณที่เพียงพอแล้ว คุณควรให้ความสำคัญกับการรักษาระบบย่อยอาหารให้แข็งแรง 3. หากคุณต้องการเสริมสร้างออร่าของคุณ คุณควรหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้คนที่บั่นทอนพลังงานของคุณ และทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองและสิ่งที่คุณสามารถทำได้ คุณต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าคุณยอดเยี่ยมสำหรับสิ่งนั้น และคุณควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ 4. ฝึกทำสมาธิและฝึกการหายใจ จนกว่าคุณจะลองสิ่งเหล่านี้คุณจะไม่เข้าใจถึงข้อดีอย่างแท้จริงที่พวกเขามีให้ ดังนั้นคุณควรเริ่มใช้มันโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าพวกเขามีพลังงานมากแค่ไหน และพวกเขาสามารถเสริมออร่าของคุณได้อย่างไร 5. มีวัตถุภายนอกบางอย่างเช่นเครื่องรางหรือคริสตัล อาจจะเป็นอเมทิสต์ เพียวคอร์ตหรือโรสควอตซ์หรือคริสตัลชนิดอื่น ๆ ที่สามารถช่วยคุณเสริมออร่าของคุณได้ สนามพลังงานของคุณเป็นสมบัติล้ำค่า และทุกคนรวมถึงคุณได้รับประโยชน์จากออร่าของคุณ ด้วยเหตุผลนี้คุณต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเสริมสร้างออร่าของคุณ ตามคำกล่าวโบราณของชาวอินเดีย วิหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้าคือร่างกายของผู้ศรัทธา รักษาความสวยงามของมัน